ดีโบเน่เป็นตัวช่วยเรื่องกระดูกและข้อนะครับ ผมสามารถพยักรุณการันตีว่าดีจริง ๆ ครับไงพี่นันหลังจากที่ให้ดีโบเน่ไปกินเนี่ยอาการดีขึ้นไหม
ก็ต้องขอบคุณพี่มากๆครับผมว่าที่แนะนำดีบูเน่อาหารเสริมให้กินก่อนหน้าที่ยังไม่ทานก็รู้สึกปวดเข่าปวดขาอะไรประมาณนี้ครับเวลาซ้อมหรือเทรนให้นักมวยอะไรประมาณนี้ครับตอนนี้ก็พอกินไปสักอาทิตย์กว่าๆนี้ก็เริ่มปรับสภาพเริ่มดีขึ้นครับผมหัวเข่าอะไรก็ รู้สึกจะคล่องแคล่วครับ
คล่องขึ้น
ไม่ปวด ครับคล่องขึ้นไม่ค่อยปวดครับก็รู้สึกดีขึ้นครับตามลำดับครับผม
จริง ๆ แล้วพวกเราก็
ใช่
ใช้ข้อเยอะ
ใช่เพราะเราต่อยมวย
ตอนสมัยเป็นนักมวยนี่ต้องเล่นโดดจ้ำวิ่ง
ว่ามัน วิ่งไกล วิ่งวันละ10 กว่าโลก็แก่ตัวเข้าเริ่มมีอายุอ่ะ มันจะปวดตามข้อตามกระดูก
ก็ส่วนมากเกือบจะทุกคนพออายุมากขึ้นก็โรคกระดูกมันก็ต้องสึกหรอไปธรรมดานั่นแหละเราก็ต้องมากินตัวนี้เสริมขึ้นมาดู
ใช่ใช่ ครับอยากจะฝากบอกเพื่อนๆเริ่มมีอายุเข้านี่ตัวนี้แน่นอน กินแล้วได้ผลทันตาเห็น
ดีโบเน่นะ
ดีโบเน่อย่างเป็นซองกินกับน้ำอันนี้ยังเป็นแคปซูลกินก่อนนอนตัวนี้ดีมาก
ควรจะทานดีบูนเวลาไหนที่จะได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนนะคะ สำหรับผลิตภัณฑ์ดีบูนของเรานะคะก็จะมีอยู่2แบบนะคะจากกระแสตอบรับจากลูกค้าทั่วประเทศนะคะเชื่อว่าหลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ดีบูนผ่านมาบ้างแล้วนะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงนะคะตัวนี้1กล่องจะมี5ซองนะคะ1กล่องจะมี5ซองชงดื่มหลังอาหารวันละ1ซองทานต่อเนื่องได้5วันนะคะและก็ผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบเม็ดกล่องนี้นะคะ1กล่องจะมี30เม็ดนะคะจะเป็นสูตรทานต่อเนื่องนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะสูตรการทานที่ได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนเจี๊ยบก็แนะนำให้ทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบผงชงดื่มต่อเนื่อง5วันนะคะหลังจากนั้นค่อยทานผลิตภัณฑ์ดีบูนแบบเม็ดต่อเนื่อง15วันชุดนี้ทานได้ประมาณ1เดือนหรือ20วันนะคะถ้าอาการเราดีขึ้นแล้วเราค่อยๆลดปริมาณในการทานลงนะคะตอกย้ำความมั่นใจของลูกค้าทุกท่านนะคะที่สั่งผลิตภัณฑ์ดีบูนกับเจี๊ยบนะคะหรือมีข้อสงสัยว่าเราควรจะทานดีบูนแบบไหนนะคะตอนไหนเวลาไหนนะคะก็เลยบอกนี่นะคะผลิตภัณฑ์ดีบูนของแท้จะเป็นกล่องแบบนี้นะคะ ลักษณะกล่องจะมีการซีลพลาสติกหุ้มหนาแน่นนะคะด้านหน้าก็จะมีโปรแกรมตัวนี้นะสังเกตง่ายๆเลยนะคะของแท้นะคะด้านข้างกล่องก็จะมีเลขที่อย.นะคะเดี๋ยวเจี๊ยบจะขึ้นเลขที่อย.ตรงหน้าคลิปให้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะนี่คือผลิตภัณฑ์ดีบูนที่เจี๊ยบก็ได้ทานทุกวันนะคะ1กล่องจะมี5ซองตอนนี้กล่องนี้จะมีอยู่2ซองนะคะ กล่องนี้จะเหลืออยู่2ซองก็ทานไปแล้ว นะคะ กล่องซองจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะชงให้ทุกท่านดูนะคะว่าสีแบบไหนรสชาติแบบไหนนะคะ และก็วิธีการทานแบบไหนที่จะได้ผลนะคะ เดี๋ยวเรามาชงกันเลยนะคะ นี่จะเป็นสูตรทานน้อยแต่ได้ผลเร็ว ร่างกายดูดซึมได้เร็วนะคะ เดี๋ยวเรามาชงเลยนะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้ ให้ดูกันชัดๆนะคะ ผงจะเป็นสีเหลืองเขียวอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ เนี่ยชงดื่มหลังอาหาร สูตรการทานที่ได้ผลที่สุดก็คือหลังอาหารนะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคประจำตัวความดันเบาหวานที่ต้องทานยากับคุณหมอประจำเจี๊ยบก็แนะนำว่าให้ทานดีบูนหลังจากทานยาคุณหมอแล้วประมาณ 10-15 นาทีนะคะ นี่ค่ะ นะ เดี๋ยวเราก็ชงเลยนะคะ สีจะเป็นแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมนะคะ เหมือนคล้ายๆกลิ่นสับปะรด แต่ว่าไม่ใช่นะคะ ในกล่องดีบูนเนี่ยนี่ดีบูน1ซองมีสารสกัด 7 ชนิดนะคะ สารสกัดสูตรเข้มข้น ดีบูนช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบนะคะ ใครที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมหมอนรองกระดูกทับเส้นนะคะ หรือว่าข้อเข่ามีเสียงดังกรอบแกรบเวลาเดินนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนเราช่วยดูแลฟื้นฟูทานที่ได้ผลที่สุดก็คือหลังอาหารนะคะ หลังอาหารเช้านะคะ ร่างกายเราดูดซึมอาหารเป็นช่วงที่ร่างกายเรากำลังย่อยอาหารพอดีดูดซึมได้ดีนะคะ และก็มีสารอาหารบางตัวที่ต้องผ่านกระบวนการไขมันในการดูดซึม ก็เลยต้องเลยแนะนำว่าทานหลังอาหารจะได้ผลดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครมีอาการปวดบวมอักเสบมาก ข้อเข่าบวมนะคะ บวมอักเสบจนเดินไม่ได้แนะนำหลังอาหารเช้าเย็นได้เลยนะคะ สามารถชงดื่มได้เลยหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีสารสเตียรอยด์นะคะมีเลขที่อย.รับรองอย่างถูกต้องนะคะ ไม่ต้องกังวลว่าไปตกค้างที่ตับและไตนะคะ คนที่มีโรคประจำตัวก็สามารถที่จะทานได้ ไม่ว่าจะเป็นความดันเบาหวานนะคะ ก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ดีบูน สารในผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ไม่ไปตกค้างที่ตับที่ไต ไม่มีผลต่อโรคประจำตัวนะคะ ตัวนี้ดีบูนจะไปช่วยลดอาการปวดบวมอักเสบในข้อ ลดอาการข้อเข่าที่มีเสียงดังกรอบแกรบนะคะ และอีกอาการหนึ่งนะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหลังชาร้าวลงขานะคะ ปวดหลังชาร้าวลงขา หรือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงเดินเหมือนไม่ค่อยมีแรงนะคะ อันนี้จะเป็นอาการเกี่ยวกับปวดชาร้าวที่ขานะคะ นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ ชงดื่มง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยไม่มีก้อนนะคะ ไม่เป็นก้อนนะคะ รสชาติก็อร่อยมากค่ะ หวานเหมือนหวานนิดๆ เปรี้ยวนิดๆนะคะ ตัวนี้นะคะไม่มีผลต่อโรคประจำตัว ใครที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าก็แนะนำทานดีบูนได้เลยนะคะ หรือว่าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอาการปวดข้อปวดเข่าปวดหลังนะคะ หรือโรคประจำตัว หรือมีข้อสงสัยเรื่องวิธีการทานนะคะ ก็โทรเข้ามาเห็นคลิปนี้เจี๊ยบมีโปรโมชั่นดี รอทุกท่านอยู่นะคะ โทรเข้ามาที่ 0988314436 0988314436 ผลิตภัณฑ์ดีบูนช่วยดูแลฟื้นฟูข้อเข่า ข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีค่ะ โทรเข้ามาปรึกษาได้เลยนะคะ